สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าหากผู้นำฝ่ายความมั่นคงของรัฐบาลกลางของไทยบอกว่าข้อเสนอล่าสุดผ่าน YouTube ของฮัสเซนตอยิบ เจ็ดข้อ เป็นเรื่องที่รับไม่ได้ เพราะว่าห้าข้อเดิมก็ยังไม่ได้อธิบาย มีเจ็ดข้อใหม่ และเจ็ดข้อใหม่นั้นเป็นการร้องขอข้างเดียวมากกว่าให้ทหารถอนจากจุดต่างๆและคล้ายๆกับว่าทางด้าน บี อาร์ เอ็น ไม่ต้องยอมอะไรเลยแต่ว่าฝ่ายรัฐบาลกลางจะต้องยอมเสียก่อนจึงจะมีการ ระงับความรุนแรงทางภาคใต้ ผมวิเคราะห์ครับว่าคุณฮัสซันตอยิบนี่อาจจะเป็นผู้ประสานงานของกลุ่มต่างๆใน บี อาร์ เอ็น เท่านั้น แปลว่าตัวฮัสซันตอยิบเองอาจจะไม่ได้เป็นผู้สามารถกำหนดทิศทางของการเจรจาได้ จึงรวบรวมเอาข้อเสนอของทุกฝ่ายโดยเฉพาะกลุ่มที่ยังไม่ต้องการให้มีการสงบศึกมายื่นเงื่อนไขเพียงเพื่อจะให้ปฏิเสธเท่านั้นครับ ฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเกิดความชัดเจนในกระบวนการของการเจรจาหรือกระบวนการสันติภาพนี้ว่าตกลงจะเอายังไงกันแน่จะเจรจาบนโต๊ะแล้วก็สามารถเอาเงื่อนไขของทั้งสองฝ่ายมาวางบนโต๊ะเพื่อที่จะต่อรองกัน หรือว่าประชุมเสร็จไปขึ้น YouTube และไม่ใช่เป็นประเด็นเดียวกันกับที่นั่งพูดกันในห้อง ผ่านคนกลางคือมาเลเซีย เรื่องนี้จึงจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องถอยมาตั้งหลักใหม่สำหรับฝ่ายรัฐบาล คณะกรรมการที่นำโดยเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรก็ต้องมาตั้งหลักใหม่เช่นกันครับว่าตกลงจะเจรจากันด้วยกติกาอะไร เพราะว่าเอาเข้าจริงๆถ้าจะสามารถเจรจากันได้คือมีความคืบหน้าได้ต้องมีความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันซะก่อน แต่ว่าเท่าที่ผ่านมาดูเหมือนว่าการจะสร้างความเชื่อมั่นนั้นยังไม่เกิดขึ้นเลยครับ เงื่อนไขของฝ่าย บี อาร์ เอ็น รุกหนักขณะที่ฝ่ายรัฐบาลตั้งรับรับฟังแต่ว่าไม่สามารถจะคืบหน้าได้เท่าไหร่เช่นกรณีที่บอกว่าให้ระงับความรุนแรงในช่วงเทศกาลถือศีลอดแทนที่ฝ่าย บี อาร์ เอ็น ที่นำโดยฮัสซันตอยิบจะตอบกลับมาว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้เกิดการระงับความรุนแรงได้จริงกลับมีเงื่อนไขต่อมาอีกเจ็ดข้อซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเจรจาในเงื่อนไขเดิมทั้งสิ้น เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าให้เลิกการพูดจานะครับ แต่ผมเชื่อว่าต้องมาตั้งหลักกันใหม่ทั้งสองฝ่าย ว่าตกลงว่ากติกากลับไปสู่กขคกัน เพื่อจะได้ไม่เกิดความรู้สึกหงุดหงิดอัดอั้นตันใจอย่างที่เห็นอยู่ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม